เอานี่ไงตาย นี่ไงเรียบร้อยตายไปไอ้ไก่ ตายนะ อุ้ยไม่ตายไอ้เหี้ย เอาตายแล้วครับคนดูแม่งและในตอนนี้นะครับเซิร์ฟสิงคโปร์เนี่ยก็ได้ทำการเอากลับมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับคนดูซึ่งบอกเลยนะว่าโอ้โหแบบโคตรดีอะครับคนดูก็คือกูแบบไม่ได้เล่นเซิร์ฟปิงปิงแล้วนะครับอืมและในวันนี้เนี่ยพี่นะครับก็จะมาล่าค่าหัวอีกเช่นเคยนะให้พวกมึงดูนั่นเองนะครับคนดูเออเฮ้ยคนดูพี่ลืมแนะนำตัวโอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับพี่นะครับ TheNineZ กันอีกเช่นเคยนะครับเออซึ่งในวันนี้เนี่ยพี่เนี่ยก็จะมาล่าค่าหัวให้ทุกคนดูกันอีกเช่นเคยใน map Blox Fruits นะครับเออซึ่งวันนี้พี่เนี่ยก็จะมาเล่นดาบเซเบอร์นะครับให้พวกมึงดูกันนั่นเองนะคนดูแต่เนี่ยดาบเซเบอร์กูจะมาเล่นกับหมัดมังกร V2 หรือว่า dragon talon นั่นเองนะคนดูเออซึ่งไอ้ dragon talon เนี่ยมันต้องเอาที่โลกสามนะครับคนดูแล้วก็ dragon talon กูเนี่ยไม่ได้เล่นนานมากเลยนะครับคนดูแม่งเพราะว่าแบบมันเล่นค่อนข้างที่จะเล่นยากแล้วคนส่วนใหญ่เนี่ยจะเล่นหมัด God Human กันนั่นเองนะครับคนดูเออแต่ dragon talon เนี่ยถ้าเล่นเป็นเนี่ยก็คือแบบโคตรโหดเลยนะคนดูแล้วยิ่งเอามาคู่กับดาบเซเบอร์เนี่ยกูบอกเลยโคตรจะแรงนะคนดูเออเอาเป็นว่านะครับก่อนที่จะไปดูพี่เนี่ยก็พี่ขอแค่คนละหนึ่งไลค์นั่นเองนะคนดูแค่คนละหนึ่งไลค์มึงมึงกดไม่ได้กันเหรอวะฮะคนละหนึ่งไลค์โอเคคนดูโอเคกูว่าคนดูกดกันแล้วงั้นเดี๋ยวเราไปดูเลยดีกว่าเว้ยคนดูอ่าฮะแล้วเซิร์ฟนี้กูเจอ สิบสอง เอ็ม ว่ะแม่งซึ่งกูก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันเล่นเผ่า วี สี่ หรือเปล่าไอ้ สิบสอง เอ็ม นี่ใครวะเนี่ยไม่รู้แหละกูเปิดก่อนจังหวะเนี้ยอันนี้ใครไม่ไม่รู้นะโอ้โหไม่ได้เปิด พี วี พี แม่งกูก็คิดว่าเปิด พี วี พี ปะโถเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาไอ้ สิบสอง เอ็ม มันออกไปแล้วนี่ว่ะ นี่อ่ะกูเอาไอ้นี่แหละกูเอาไอ้นี่แหละกูเอาผลมังกรก็ได้ไม่เป็นไรครับไอ้ไก่ มึงจะหนีกูทำไมวะ นี่ไงตายไปโคตรง่ายอะครับคนดูมันจะตายอะไรง่ายขนาดนี้นะอ้าวไอ้เหี้ยเรากูได้ค่าหัวสองรอบติดที่แล้ววะเนี่ย มา นี่ไงนี่ไงแล้วกูคอมโบไงแบบ อุ๊ยอุ๊ยจะตายนะ แม่งจะตายแล้วนะคนดูแล้วมันปิงด้วยไงประเด็นน่ะแล้วแม่งปิงไงแล้วแม่งปิงเอ้าแล้วเองจะหนีไปไหนเนี่ย ตายซะ เฮ้ยมันหลบเป็นไอ้เชี่ยนี่มันเปิดเข็นค้างว่ะ นี่ไงโดนไปสามพันโดนไปสามพันครับจังหวะนี้โคตรแรงกูบอกเลยแค่นั้นแหละ มารอบนี้มึงโดนน่ะ โอ้โหมึงก็ยังจะเปิด เคนหลบกูได้ โอ้โหมันไอ้เหี้ยเคนมันหมดแล้วนั่นน่ะเคนมึงหมดมึงก็ยังจะหลบกูได้เนาะเนี่ยรอบนี้มึงตายแน่กูบอกเลยตาย เอ อไอ้เหี้ยแม่งกว่าจะตายโอ้โหคนดูแม่งเอ้ยมันกว่าจะตายพี่อะครับแม่งโคตรนานไอ้เหี้ยแล้วกูเจอใครวะเนี่ยแม่ง สี่จุดหนึ่ง เอ็ม นะครับคนดูไอ้ สี่จุดหนึ่ง มันมาอยู่ตรงนี้นี่เองแน่จริงมึงก็ออกมา พี วี พี กับพี่ดิหรือว่าใช่วะเออใช่ใช่ใช่อันนี้ สี่จุดหนึ่ง แหละแม่งเล่นผลโมจิว่ะคนดูแต่มันไม่กล้าออกมาหาพี่อะครับมันเห็นเซตที่พี่เล่นแล้วมันแบบโหดเกินไงเออคนดูแม่งมึงออกมาเถอะมึงออกอ่าแล้วมันเปลี่ยนเป็นโยรุจิ๋วเปลี่ยนเป็นโยรุจิ๋วเฉยมาแล้วกูก็ย้ายเซิร์ฟมาละจังหวะนี้เอ้ยเราเชียร์อะไรเนี่ยใครพิมพ์ easy วะน่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูต้องตบโลกเออแหละ มึงพิมพ์ easy หรอ มึงพิมพ์ easy หรอ อุ้ยจะตายมันจะตายครับคนดู อย่าไก่อย่าไก่ อย่าไก่แม่งก็คือกูเพิ่งย้ายเซิร์ฟมานะคนดูไอ้เหี้ยแล้วกูแบบตบเลยอะอ่ะมาเอาไอ้เหี้ย กูเวลพันแปด พี วี พี ว่ะเยส เหี้ยแล้วเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผลเสือใจเย็น เฮ้ยแม่งใช้เผาปลาอีกโอ้โหมึงจะทึกไปไหนเนี่ย อ่า พลาดแล้วมึง พลาดแล้วมึงตายซะเออไอ้เหี้ยกว่าจะตายคนดูไล่ผลเสือเมื่อกี้มันไปไหนวะแม่งอุ้ยรอบนี้กูเจอ สิบสาม เอ็ม กูต้องแบบกูต้องได้สู้กับแม่งแล้ว สิบสาม เอ็ม คนไหนวะแม่งเออนี่ไงสัตว์กูพูดทันขัดคำคืออุ้ย อุ้ยเยสเยสเยสอุ้ยกูเจอ pro player ว่ะแม่ง มาว่ะ ไอ้เหี้ยนี่สเต็ปสเต็ปล้ำจัดเลยนะครับคนดูไอ้เหี้ยคือมาถึงแม่งเปิดกูเลยอ่ะเอาง่ายๆเลยนะ นี่ไงอุ้ย มาว่ะ แม่งใช้เผาไอ้นี่ด้วย อุ้ยอุ้ยโดนโดนอยู่แรงอยู่นะโดนไป หกพันเจ็ดร้อย เลยนะคนดูไอเนี่ย ตายซะอุ้ยไอ้เหี้ยไม่ตายว่ะเฮ้ยมันเปิดเผาว่ะชิบหายแล้วมันเปิดเผาสู้กับกูอ่ะคนดู มาดิไอ้ไก่ ก็คือพี่จะเล่นต่อเรื่อยๆเลยนะครับคนดู อุ้ยชิบหายแล้ว โอ้โหโอ้โหไอ้เหี้ยมากูเปิดเผาเลยแล้วกัน โอ้โหเซิร์ฟแม่ง ping กูกดไม่ติดควยเอ้ยเผา วี สี่ แม่งหมดแล้วเนี่ยคนดู เอานี่ไงตาย แม่งโดนกูลักไก่ไงไอ้ไก่เป็นไงคนดูพี่บอกแล้วนะถ้าคนดูกดไลค์เนี่ยมันก็จะตายนะเออนี่เราค่าหัวมันตกเลยไงตอนแรกมันค่าหัว สิบสาม เอ็ม นะคนดูแม่งตกเหลือ สิบสองจุดเก้า มันบ่นอะไรวะเนี่ยคาคอนหน้าเคียอะไรวะเนี่ยมาเลยเฮ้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 ยกูเจอผลน้ำแข็งว่ะ เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยกดผิดเอาแล้ว ตายพี่บอกแล้วนะครับคนดูว่าเซตนี้มันโคตรโหดเฮ้ยมันจะเล่นอีกเหรอนะ สิบสองจุดเก้า มันจะเอาอีกนะครับคนดูพี่ดูทรงแม่งแล้วมันไปไหนวะนะมันหนีกูแล้วอ้าวมันไม่เล่นกับกูครับคนดูมันหนีกูเลยไอ้เหี้ย สิบสองจุดเก้า มาแล้วพี่เปิดฉากสู้กับมันแล้วนะครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผลน้ำแข็งกูโดนลุมปะเนี่ยเฮ้ยเยสเยส เฮ้ยแล้วผลน้ำแข็งมันมาจากไหนวะเนี่ยเฮ้ยคนเขาบวกกันอยู่มันลุมพี่กันนะครับพี่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันจะลุมพี่กันเพื่อมาแล้วตอนนี้กูเปิดเผาแล้วไอ้สัตว์แบบตายแบบนี่ไง เฮ้ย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 มึงจะหนีไปไหนแม่งเปิดเผา วี สี่ หนีพี่เลยครับคนดูเอาแล้วมันหนีไปแล้วอ่ะคนดูไม่เป็นไรกูเอาผลน้ำแข็งก็ได้ครับกูไม่แคร์ เพราะ กูจะเอาคิวอย่างเดียวมึงเข้าใจไหมกูจะเอาคิวอย่างเดียว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้ผลลาวามึงจะไปไหนครับเฮ้ย นี่ไงตายเรียบร้อยก็คือแบบตายหมดอ่ะนะอืมแล้วพี่เจออยู่คนนึงนะครับตรงนู้นนะมันน่าจะไปตีหนวดดำนะคนดูเพราะว่าตอนนี้หนวดดำเกิดอยู่นะแต่พี่ไม่สนแล้วกูเอาไอ้นี่ก่อนเลย กูเอาอุ้ยจะตายมันจะตายครับ มึงตายให้กูเหอะ มึงตายให้กูเหอะไอ้เหี้ย เออไอ้เหี้ยตายสักทีแม่งแล้วไอ้ สิบสาม เอ็ม มันไปไหนวะเดี๋ยวพี่ต้องหาไอ้ สิบสาม เอ็ม แล้วใครที่เห็นมันก็ช่วยเม้นบอกด้วยแล้วกันนะอ้าวอ้าวอ้าวแล้วไอ้เหี้ยนี่กู เอาแม่งต่อเลยกูเอาแม่งต่อเลยไงประเด็นน่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ปิงเหรอหนุ่มปิงเหรอโอ้โหไอ้เหี้ยเซเบอร์โคตรแรงครับคนดู อ่ะไอ้นี่เปิด พี วี ต่อกูก็จัดให้ต่อ อุ๊ยเนี่ยมันไม่โดนได้ไงวะไอ้ skill Z อะตอนนี้กูโดนล็อกแล้วเยสมัน combo มัน combo ครับคนดูนี่แล้วคอมอ่ะนี่ combo ไม่โดนเหมือนกูเลยไอ้สัตว์เว้ยแต่มันไม่โดนดูด มาตายเออโดนไปสามทับสามไปไอ้ไก่ นี่ไงเรียบร้อยตายไปไอ้ไก่คือมันลาดพี่อีกแล้วนะเมื่อกี้แล้วกูก็เอามันกลับไงอืม เฮ้ยเฮ้ยเราใครมาเสือกเนี่ยไอ้เหี้ย มึงมาเสือกจากไหนเนี่ย มึงมาเสือกจากไหนเนี่ยแม่งคือมันมีคนมาเสือกพี่พี่ก็ต้องแบบจัดการมันอ่ะนะอืมคนดู มาเดี๋ยวกูเอาให้นี่ ตายซะแม่งนี่ไงกูเก็บหมดหน่อยนะอืมมาเดี๋ยวเรามาแบบหนึ่งหนึ่งกับยี่สิบสาม เอ็ม นะครับอืมคือแบบรุ่นใหญ่กำลังแบบกำลังหนึ่งหนึ่งกันอ่ะนะอืมก็แบบ โอ้ยโดนไปห้าพันเว้ยคือจะสู้กันบนแบบบนอากาศก็ได้นะอืมไม่ว่ากันนะครับ โอ้โหแม่งแม่นซะด้วยนะน่ะไอ้เหี้ยเนี่ย ตายนะ อุ้ยไม่ตายไอ้เหี้ย เอาตายแล้วครับคนดูแม่งโอเคครับคนดูสำหรับคลิปนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับเนื่องจากว่าพี่เนี่ยอัดมานานมากแล้วนะครับคนดูเออก็ฆ่าไปได้หลายคนอยู่นะโดยใช้เซตเนี่ยหมัดมังกร v สอง นะครับหรือว่า dragon talon นั่นแหละเออเอาไงแล้วก็ผลผลที่ผมใช้เนี่ยเป็นผล dark นะเออแล้วก็ดาบเซเบอร์ผมคิดว่าไอไอเซตนี้เนี่ยถ้าถ้าเราแบบดูดดูดศัตรูให้มันแบบเข้ามาอยู่ใกล้ๆเราอะแล้วเราก็อันนี้มันเหมือนจะเป็นเซตตอดมาก่อนนะคนดูแต่มันก็ one shot ได้นะเออถ้าแบบศัตรูมันอยู่ใกล้เราจัดเพราะว่าดาบเซเบอร์เนี่ยถ้าศัตรูมันยิ่งอยู่ไกลเนี่ยมันก็ยิ่งแรงนะครับคนดูเออเมื่อกี้เนี่ยโดนไป หกพันเจ็ดร้อย เลยนะทีเดียวอ่ะโอเคครับคนดูสำหรับคลิปนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับคนดูใครที่ชอบคลิปนี้มากๆเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้พี่แล้วกันนะครับคนดูเออคลิปนี้พี่ไปแล้วคนดูบ๊ายบาย